ที่นี่ดูเป็นปราสาทที่นี่ก็คือปราสาทสัจธรรมครับ โซนข้างในคือโซน นี่คือสิ่ง คือการแกะสลักทั้งหมดนะครับ ที่นี่ข้างในนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับ
ข้างในนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อะไรนะครับ
ข้างในนี้เขาเรียกว่าอะไรครับข้างใน ปราสาทสัจธรรม
ข้างใน นะครับ ตัวนี้เรียกว่าถ้าจะตามหลักจะเรียกว่าห้องคฤหะ
ห้องคฤหาสน์
ห้องคันคฤหะ
คฤหาสน์
ครับภาษาน้องเป็นลูกครึ่งป่ะครับ
ไม่ครับ
อ๋อถ้าที่ไหนนะครับ
ผมเป็นคนไทยครับ
ส่วนไหนที่มีพระบรมสารีริกธาตุ
ครับ
บรรจุอยู่เราจะเรียกว่าตัวนี้เป็นห้องคันคฤหะ
ครับ
ครับปราสาทจะสร้าง ในทรงจตุรมุขคือจตุรมุขคืออาคารที่สร้างตรงกากบาทอย่างเงี้ยครับ
ครับ
บนฐานไปที่ยกสูงเห็นไหมครับว่าเราอยู่ บน ชั้นเดียวบนฐานสูงเนี่ยเราเรียกว่าฐานไปทีอันนี้ฐานแบบฐานบัว
ครับ
หรือฐานปาดฐานสิงห์ด้วยลักษณะเหมือนแท่งสิงห์แล้วก็ฐานเขียงคือไม่มีเป็นฐานมุมฉาก ทั้งตัวเรือนธาตุตัวนี้เราจะเรียกว่าเรือนธาตุ
ครับ
ตัวปราสาทนะครับจะมีเสา170ต้นเป็นตัวค้ำยันปราสาทอยู่หลังคาจะเป็นทรงท้องเรือสำเภานะครับจะโค้งๆเหมือนเรือสำเภาเลยนะครับถ้าน้องมองจากด้านนอกมา
ครับ
ครับได้รับแรงบันดาลใจจากพระด้านสอนเพชรปราสาท
โอเคครับ
มีด้วยกันอยู่5เขาเรียกเป็นตับนะครับจะมีอยู่5ตับฝั่งนี้ลิ้นมี5ตับฝั่งนี้มี6ตับด้านบนจะประดับแต่งด้วยพระปาไม้เป็นพระปาไม้ย่อมุมไม้20ใช่ไหมจะคุณตรงนี้เราจะคุ้นตาที่วัดอรุณ
อย่างตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างตรงนั้นที่เขาแกะสลักนี่เหรอครับ
ตัวอย่างนี้ครับถ้าเรียกเป็นย่อมุมไม้จะนับอย่างนี้ครับนี่เราเรียกว่า5ละ3เห็นไหมฮะนี่มุม1 2 3มุม4 ด้านเป็นเท่าไหร่ครับ
อ๋อครับ สี่ด้านก็มีสามอันนี้คือสามมุมใช่ไหม
นี่ 3มุม4ด้านเป็นเท่าไหร่4 3
สามมุมสี่สาม12ครับ
12ก็จะนี้จะเรียกว่าย่อไม้12แล้วนะครับน้องจะได้ยิน
ครับนี่คือย่อไม้ 12
ย่อไม้12คือมีกี่มุมเราก็จะคูณ4เข้าไป
ครับ
แล้วถ้าเสาอย่างนี้เราเรียกว่าเสากลม เสา
นี่คือเสาโฮม
ไม่เห็นไหมฮะเสาไม่มีเหลี่ยมอย่างนี้เสากลมนะครับแล้วก็เสาเหลี่ยมธรรมดาจะเป็นเสาสี่เหลี่ยมธรรมดา
ครับ ใช่ครับ
นะถ้าไม่ย่อเข้าไปอย่างนี้ก็จะเรียกว่าเสาย่อมุมแล้ว
ครับ
ถ้าเห็นเป็น5มุมเป็น4ด้านก็เป็นย่อมุมไม้20ประมาณ
โอเคครับผมครับ สวยครับ นี่คือ แถวจะห้องโถงได้นะ ก็คือห้อง ถ้าคุณมองทางนี้ดีๆครับผมพาไป นี่คือทะเลทั้งหมดครับ โอ้ มีอักขระให้ด้วยครับ นี่คือ ประติมากรรม นี่คือเรื่องราวของการแกะสลักไม้ทั้งหมดนะครับ And here we are. นี่โซคือโซข้างใน โซข้างในครับ นี่คือโซนข้างในต่อนะครับ นี่คือรูปปั้น